นี้แบบนี้มา
เออลูกค้าแบบอยู่ดีก็มาวีนเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งที่แบบมันเป็นระบบของสวนสนุกหรือว่าแบบเขา
อ่า ได้ไปทั้งแบบงานอุทยานที่แบบโอ้โหเป็นพี่ติ๊ก
อืม
navigator เลยเข้าป่ากับงานที่แบบโหสวนสนุก
เออ
entertainment อยู่ในเมืองนู่นนี่นั่นความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้าง
คนละแนวแต่ว่าบอชอบทั้งคู่
เอ้
เออ
ยเลิกดึกสุดกี่โมงอะ
หูดึกสุดออกประมาณสี่ห้าทุ่มครับแต่ว่าชั่วโมงงานก็คือแบบจุกๆแน่น
โห อยากบอกอะไรกับแบบน้องๆที่แบบยังลังเลอยู่ไหม
ๆไม่ต้องลังเลครับไปไปไปเท่านั้นใครลังเลไปใครไม่ลังเลไปใครกำลังเลือกอยู่ไปเท่านั้น
<laughs>
แน่ก่อนดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือคลิปเพิ่มเติมจากพี่พี่ โอ อี จี นะคะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ โอ อี จี ด้วย ตอนนี้พร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้องอยากเล่าพี่อยากแชร์เย้โอ้โห
สวัสดีครั บ น้องอยากเล่าพี่อยากแชร์
energy energy มากนะคะบอกเลยว่า อี พี นี้คือแบบ special มากๆนะคะเพราะเราได้น้องที่ไปมาถึงสองงานสองที่สองไลฟ์สไตล์ด้วยกันที่แบบต่างกันอย่างสุดขั้วเลยอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับชื่อบอสนะครับเป็นนิสิตจุฬาเนาะก็อย่างที่พี่เพชรบอกว่าเคยไปมาทั้งหมดสองที่ด้วยกันที่แรกก็คือ Santella Glacier นะครับอยู่รัฐมอนทานาทำหน้าที่เป็น housekeeping ครับผมแล้วก็งานที่สองนะครับก็คือ Busch Garden ทำเป็น Food and Beverage ครับผมที่รัฐเวอร์จิเนีย
อ่าและนี่จะบอกว่า Work and Travel เนี่ยไม่ใช่การไปอเมริกาครั้งแรกของบอสใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่เพชร
อ่าเพราะเคยเราเคยไปทำอะไรมาก่อน
ตอนนี้เป็น alumni ของ High School เนาะของ โอ อี จี เช่นเดียวกันใช่เคยไปตอนปี
อ่าอ่า
สองพันสิบแปด ครับผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาครับชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียนยาวมากพี่เพชร
อ่าอ่าไหนขอฟังหน่อยสิ
Smithfield Selma High School
ยาวจริงเออยาวมากก็คือเคยไปที่นอร์ทแคโรไลนามาก่อนด้วยเหมือนกันอ่าแล้วทีนี้ในฐานะที่เราแบบเคยไปอเมริกามาก่อนอะไรที่แบบทำให้เราตัดสินใจเลือกงานสองงานนี้ครับ
ยาวมาก ใช่แล้วครับ อ่าเริ่มที่งานแรกก่อนเลยละกันหลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศนานเนาะก็รู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจในสำเนียงหรือว่าภาษาของตัวเองมากขนาดนั้นก็เลย
อ่า
รู้สึกเลือกงานที่เป็น housekeep ก่อนตอนแรกคือเลือกตำแหน่งก่อนว่าเอ้ยทำอะไรก็ได้ที่เป็น
อ่ะ
housekeep เพราะว่าเราไม่ต้องเจอคนเนาะ
ครับ
แล้วก็เลือกจากงานเลือกจากสถานที่ว่าเฮ้ยเราจะไปที่ไหนดีตอนนั้นรู้จักมีพี่คนหนึ่งครับผมใช่แล้วก็เขาก็แนะนำว่าเฮ้ยไปที่นี่ดิเป็น
อือหือ อ่า
hidden gem ของแบบ
อ่า
อเมริกาเลยนะอะไรเงี้ย
ก็คือ Glacier นี่คือเขาเรียกว่าเป็น hidden gem เหรอ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ว้าว
มันเป็นที่ที่แบบสวยมากแบบ
อ่าฮะ
เป็นป่าป่าเขาเขาอะไรเงี้ยเป็นแนวที่แบบไม่มีอยู่ไทยแน่ๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออแบบมองมาคือมูอิวนี้ไม่มีทางเห็นที่ไทยแน่นอนใช่ไหมโอ้โห
ใช่ ใช่ครับก็เลยเลือกตามไปกับพี่เขาเนาะตอนปีนั้น
อ่านั่นก็คือทำไมเลือก Glacier ถูกไหมอ่ะแล้วที่ที่สองล่ะคะ
ใช่แล้ว
Busch Garden
ที่ที่สองเนี่ยก็เป็นความชอบส่วนตัวก็คือชอบสวนสนุกมาก
อ่า อือหือ
ทั้งแบบสวนสยามดรีมเวิลด์อะไรเงี้ยคือชอบแบบชอบเล่นมาก
โอ้โห ก็คือเก็บมาหมดแล้วในประเทศไทย
เก็บมาหมดแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง
โอ้ ย แล้วเราเราเก็บในไทยหมดแล้วมันต้องเก็บอย่างธรรมดาไม่ได้ เพราะเราชอบสวนสนุก
ต้องไป ใช่แล้วครับก็เลยเลือกไปที่ต่างประเทศเนาะก็เลยลองดูดูว่าเอ้ยมันมีที่ไหนบ้างที่เราสามารถไปได้ที่เป็นแบบสวนสนุกที่นู่นมันมีที่หนึ่งที่แบบอยากไปมากๆเพราะว่าเมืองอะไรเงี้ยสวยมากแล้วก็สวนสนุกก็สวยมากแต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้านเวลาเนาะเพราะต้องกลับมาเรียนต่อที่ไทย
อืม อ่า ตอนนั้นไปปีอะไรนะ
ตอนนั้นไปปีสองครับพี่เพชร
อ่า ต้องกลับมาเรียนเนาะอ่ะ
ใช่ต้องกลับมาเรียนที่ไทยประมาณช่วงสิงหาอะไรเงี้ยแหละใช่ก็เลยต้องไปไปเลือกเป็น
อือหือ
second best เนาะก็คือลำดับสองที่แบบดีที่สุด
อ่า อ่าฮะก็คือ
ก็คือ Busch Garden นั่นเอง
เออ Busch Gardens อยู่ที่รัฐ
เออ เอ่อ Williamsburg อยู่เวอร์จิเนียครับผม
วิลเลียมสเบิร์กเวอร์จิเนียเนาะโอ้ก็อย่างเงี้ยก็ต้องใกล้กับนอร์ทแคโรไลนาที่เราเคยไปแลกเปลี่ยน่สิ
ใช เพราะว่าจริงๆ แล้วที่เนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่แบบสอบถาม host เหมือนกันว่าเอ้ย
อ่า
มีแบบ choice ประมาณสองสาม choice อะไรเงี้ยเลือกไปที่ไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็เอ้ยก็ไปที่นี่สิอะไรเงี้ยแบบมันก็อยู่ใกล้บ้านด้วยอะไรอย่างงี้
อ่ะฮะ โอ้ อ่ะเอาจริงๆ เพราะว่า Busch Gardens Williamsburg เนี่ยถือว่าดังมากในหมู่แบบคนอเมริกาเนาะเออ
ใช่ใช่มันเป็นสวนสนุกแบบเครือใหญ่ของเขาเลยอะ
อ่ะฮะ อยู่เครืออะไร
ยู เอส Amusement Park and Resort
โอ้ย ยู เอส Amusement Park and Resort ซึ่งมันเครือเดียวกับอีกสวนสนุกหนึ่งที่รัฐฟลอริดา
<laughs>
ก็คือ
ใช่ SeaWorld นั่นเองหลายๆคนอาจจะรู้จักยู
เอ อก็ถือว่าแบบเป็นเครือเดียวกันหมดเลย
เอส Amusement Park ใช่ครับพี่เพชร
เลิศเลิศเลิศแล้วทีนี้ต้องถามเลยว่าแบบความต่างที่แบบเฮ้ยเราไปได้ได้ไปทั้งแบบงานอุทยานที่แบบโอ้โหเป็นพี่ติ๊ก
อืม
navigator เลยเข้าป่ากับงานที่แบบโหสวนสนุก
เออ
entertainment อยู่ในเมืองนู่นนี่นั่น ความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับความแตกต่างเนาะอย่างแรกเนาะก็เป็นตัวเนื้องานที่เราทำกันเองใช่ไหมอย่างอันแรกก็เป็น
อ่าฮะ
housekeeping ใช่ไหมครับส่วนมากก็จะได้ทำห้องไม่ค่อยได้เจอกับใครก็คือทำห้องของตัวเองให้ดีที่สุดประมาณนี้แต่ว่าถ้าแบบอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสวนสนุกเนาะก็จะได้ทำเป็น
อ่าฮะ
food and beverage อันนี้จะแบบพบเจอผู้คนแล้วเพราะว่า
โอ้โหอันนี้ extrovert ฉะจำ
ใช่เพราะว่าไปฝึกวิชามาแล้วจาก
อ่าฮะ
Mini Glacier เนาะหลังหลังจากนั้นก็แบบเฮ้ยมาที่สวนสนุกทำให้ได้พบเจอผู้คนแล้วก็ได้ทำงานหลายๆงานครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่าขอแบบ go through detail สำหรับแบบ housekeeping นิดนึง พี่คิดว่าหลายคนน่าจะแบบอยากรู้หนึ่งวันในการเป็น housekeeping อะทำอะไรบ้าง
อ่าโอเคก็คืออย่างตอนแรกเนาะเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ้ยวันนี้เราได้ห้องไหนบ้างเราถูก assign ห้องไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องทำตามห้องให้ทันเวลาตามที่เขากำหนดเนาะบางห้องอาจจะห้องใหญ่ห้องเล็กเราก็ต้องแบบ
อืม อือหือ อ่า อ่าฮะ
manage เวลาของเราเองให้แบบทันกับ
อืม
เวลาที่แขกจะมาเข้าพัก
โหกดดันไหม
แรกๆก็รู้สึกว่ากดดันเพราะว่าก็อาจจะมีพลาดบ้างว่าแบบเฮ้ยลืมนู่นลืมนี่อะไรเงี้ยแต่พอทำไปเรื่อยๆครับมันก็ชินมันก็แบบใช่มันก็สามารถทำไปได้เรื่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ โปร แสดงว่าบอสไปเป็น housekeeping ตั้งแต่ตอนปีหนึ่ง
ๆใช่ไปเป็นตอนปีหนึ่ง
โอ้โหก็คือน้องเล็กสุดเลยคิดว่าใครๆก็เป็น
ใช่
house ได้ไหมสำหรับบอส
บอลคิดว่าใครๆก็เป็น house ได้ถ้าสมมติว่ามีความรับผิดชอบสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้อะไรเงี้ยใครๆก็เป็น
อืม อืมอืม อือหือ
house ได้
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเราได้ใช้ภาษาอังกฤษบ้างไหมในชีวิตประจำวันของการอยู่บน Glacier อือฮึ
ก็ได้ใช้ครับได้ใช้ทั้งกับ
อือฮึ
manager เนาะบางทีก็ได้คุยกับเขาเวลาระหว่างงานนิดๆหน่อยๆนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไป hiking กับชาวต่างชาติเนี่ยซึ่งที่นู่นอ่ะชาวต่างชาติเยอะมาก
โอ้เพราะว่าพี่อยากเห็นว่า Glacier อ่ะคือ even แบบใครทำตำแหน่งไหนก็ตามจะเป็น front of house back of house housekeeping ทุกคนอะดูภาษาอังกฤษดีขึ้นมาหมดเลยหลังจากกลับมา
ใช่เพราะว่าเราต้องไป
เพราะอะไรอะ
hike กับเขาแบบหลายชั่วโมงมากประมาณสองสามชั่วโมง
อ่า
คือที่นู่นอ่ะจะมีวัฒนธรรมว่าถ้าสมมติว่าเราไป hike ด้วยกันแล้วอ่ะคือเราจะสนิทกันมากขึ้น
อืม อ่ากับเพื่อนต่างชาติเหรอเออ
ใช่ครับกับทุกคนเลยที่แบบเป็นอยู่ที่นู่น
โห
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงพี่เพชรเวลาแบบเราอยากสนิทกับใครอะไรเงี้ยเราชวนเขาไป
อ่าฮะ อืมอืมอืม
hike ได้เลย
โอ้โหเขาว่ากันว่า Glacier National Park เนี่ยเป็นที่ที่เด็กอเมริกาเนี่ยมาทำงานซัมเมอร์เยอะมากจริงไหม
ใช่จริงครับเยอะมากแบบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยอ่ะใช่ครึ่งครึ่งกับเด็ก
โห
เจ วัน เลย
เลยกลายเป็นงาน work ที่มีโอกาสเจอเพื่อนอเมริกาเยอะที่สุดเลยถูกไหม
ใช่ครับผม
โห แบบว่าแล้วแสดงว่าเรามีเพื่อนอเมริกากลับมาแบบเป็นกระบุงเลยดิ
ใช่ โหเยอะมากมีเพื่อนคนหนึงกลับมาเที่ยวไทยด้วย
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็มีคนที่แบบมาก่อนหน้าอะไรเงี้ยคือก็เป็นรุ่นพี่ของ
โห อือฮึ
OEG เนาะเขาก็แบบเคยไปแล้วเขาก็ไปตีสนิทแล้วแบบคนนั้นก็มาไทยแบบทุกๆสองสามปีเลย
อ่า เออคือเขาบอกว่าฝรั่งที่แบบทำงานที่ Glacier จะสนิทกับเด็กไทยแบบทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็จะแบบเฮ้ย you รู้จักคนนั้นไหม you รู้จักคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบอยากใช้ภาษาอังกฤษแต่แค่แบบไม่อยากกดดันใช้ภาษาอังกฤษตอนระหว่างทำงานแต่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษอะ
ใช่
Glacier ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมเป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันใช้คำนี้ดีกว่า
อืม เออภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเลยคราวนี้
เออเป็นชีวิตประจำวันจริงๆที่แบบไม่ได้กดดันในในฐานะแบบคนทำงานด้วย
เออ อ่าเข้าใจแล้วนอกจาก housekeeping เนี่ย Glacier มีตำแหน่งอื่นอีกไหมหือ
ก็จะมีพวก front desk แต่ว่า
อ่าฮะ
front desk เนี่ยเขาจะ require ระดับภาษาอังกฤษสูงมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าต้องแบบพูดคุยติดต่อสื่อสารแก้ปัญหาต่างๆ
อืม
อันนี้อาจจะไม่ได้มีสำหรับเด็ก
ครับ
เจ วัน มากขนาดนั้นแล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีพวก
อืม
food and bev ครับผม
โอ
food and bev เนี่ย
้อันนี้เห็นหลายคนทำ
ใช่ food and bev เนี่ยจะหลายภาคส่วนมากมี prep มี
อ่าฮะ
busser มีอะไรตำแหน่งเยอะมากพี่เพชรแต่ว่าบอสจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าบอสไม่ได้อยู่กับ
อ่า
department นี้
อ่าเพราะส่วนใหญ่เราจะอยู่กับ
ใช่
house เป็นหลักเนาะ
ใช่ครับผม
ทีนี้อ่ะแล้วกิจกรรมส่วนใหญ่บน Glacier ก็คือ hiking
ใช่กิจกรรมอยู่นู่นคือ hiking แล้วก็แบบพวกกิจกรรมตามโรงแรมครับแบบแต่ละโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีแบบ
อือฮึ
special activity ของเขาอย่างเช่นพวกไปล่องเรือ
อ่า โอ้
ใช่ไปขับเรือแต่อย่างของโรงแรมบอสเป็นคล้ายๆแบบเป็น
คายักอ่า
คายักใช่เป็นคายัก
เออก็ถือว่ากิจกรรมเยอะนะ
ใช่กิจกรรมเยอะมาก
ซึ่งถามหน่อยบอสเป็นคน extrovert หรือเป็นคน introvert
extrovert แบบสุด
อะไร extrovert ไปอยู่ในป่าเนี่ยบอสคิดว่าอยู่ได้ไหม
ๆคิดว่าอยู่ได้ครับเพราะว่าทุกที่เนี่ยจะมี
เออ
extrovert เสมอ
<laughs> ก็คือต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็น extrovert หรือคุณจะเป็น introvert เนี่ย Glacier ก็ยังเป็นคำตอบตัวเลือกที่ดีแต่แค่ต้องชอบธรรมชาติ
ใช่ ถูกต้องครับอย่างแรกเลยคือถ้าไม่ชอบธรรมชาติอยู่ได้แต่ว่าอยู่ได้ยาก
อือฮึ เออเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าต้องเป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติหน่อยเปิดประตูมาเจอหมีก็อ่ะโอเค
เออ ชอบธรรมชาติมากๆประมาณนั้นเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรก็ก็แค่หมีตัวหนึ่งที่เดินผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
ทักทาย say hi ใช่ อาจจะเจอมูสเจออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆใช
เอ อสัตว์ป่าสัตว์โลกน่ารักละกัน Glacier แล้วทีนี้ปีแรกเนี่ยมันอิ่มเอิบกับธรรมชาติขนาดนั้นทำไมถึงแบบไม่เลือกไปแบบไม่เลือกไปธรรมชาติอีกรอบอะทำไมถึงเลือกมา
่ อ่า
Busch Gardens อะ
จริงๆก็ลังเลนะครับตอนเลือกว่าเฮ้ยแต่ธรรมชาติมันก็ดีมากเลยนะเฮ้ย
อ่า เพราะ Glacier มันคือที่สุดของคำว่าธรรมชาติสวยแล้วอะเออ
ใช่ ที่สุดของธรรมชาติแล้วแต่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าเรามีโอกาสอีกตั้งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะไม่ลองไปที่อื่นบ้างหรอเออก็เลย
เออ เออ
ลองคิดดูว่าเอ้ยมันมีที่ไหนที่เราน่าสนใจบ้างก็เลยไปจบที่สวนสนุกครับผม
อ๋อ ก็เลยแบบเป็นสวนสนุกที่สวยที่สุดในโลกแทน
สามสิบสี่ ปีซ้อน
สามสิบสี่ ปีซ้อนเออเลิศเลิศเลิศมาก
ใช่
และทีนี้อันนี้พอเข้ามาอยู่ Busch เนี่ย จาก House ที่แบบเอ้ยตอนแรกเรายังไม่ไม่มั่นใจภาษาอังกฤษมาก ตอนนี้เราเลือกทำตำแหน่งอะไรที่ Busch
ไปเลือกเป็น Food and Beverage ครับพี่เพชร
อ่า Food and Beverage ทำอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างเลยครับทั้งแบบแคชเชียร์อันแรกเพราะว่ามีความสามารถในการสื่อสารเนาะสามารถพูดคุยดีลกับลูกค้าได้
อ่ะเช่นเช่น แคชเชียร์อ่ะ อ่าฮะ
มีทั้งแบบทำป๊อปคอร์น
โอ้
ทำ pretzel อะไรอย่างเงี้ย
โหดูน่าสนุกจัง
ใช่แต่ว่า ใช่หลาย ๆ คนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันยากหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ตอนไปตอนแรกครับเขาจะมี train ให้ว่าแบบเอ้ยเราต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับมือใหม่เนาะ
ใช่ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นรวมไปถึงขายแอลกอฮอล์ก็มี
อ่าก็ต้องไป training ก่อนเนาะ
ใช่คือวันแรกที่ไปครับผมเราจะต้องไป training ก่อนเลย
อืม
อันดับแรกก็คือ training food and beverage เนาะ
อ่าฮะ
ทุกคนต้อง train อันนี้เป็นเป็น require ที่ทุกคนต้องทำคนไทยผ่านหมดอยู่แล้วชิวๆ
อ่า แต่คนไทยผ่านหมดปะ มันผ่านหมดอยู่แล้วเออ
ไม่อยากจะบอกว่าบอลได้เต็มด้วย
โอ้
เออไม่ยากไม่ยากทุกคน
ยขิงกิ้งอ่ะหนึ่งขิงกิ้ง <chuckles> เออใช่อือหือใช่ไหม
คนไทยทำได้ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนไทยแล้วก็มีอีกสอบหนึ่งเมื่อกี้ที่เล่าถึงเนาะก็คือเป็นสอบแอลกอฮอล์อันนี้ก็ไม่ได้เป็น
อ่ะฮะ อืม
require แต่ถ้าสมมติว่าสามารถสอบผ่านในส่วนนี้ได้
อืม
เราก็จะสามารถขายแอลกอฮอล์ในสวนได้เนาะ
อ่า
ก็อาจจะ เพิ่มเติมในส่วนของเวลาทำงานได้มากขึ้น
โอ้โห
นิดนึงนิดนึง
ก็แปลว่าแบบเอ้ยยิ่ง train เยอะโอกาสมันก็จะแบบยิ่งเข้ามาหาเราเอออะไรอย่างงี้
โอกาสมากขึ้นใช่อย่างเช่นแบบ ในโซนแต่ละโซนอ่ะเขาจะ fix ตำแหน่งไว้ว่าเอ้ยถ้าสมมติว่า you ทำอันนี้เก่งก็ไปทำอันนี้หรือว่าแบบ
อ่า
ถ้า you รู้สึกว่าอันนี้มัน struggle หรือว่ามันเริ่มยากแล้วอ่ะลองมาคุยกันว่าจะเปลี่ยนไปตำแหน่งไหนดี
อือหือ
แต่บอรู้สึกว่าการที่ทำตำแหน่งเดิมๆซ้ำๆอ่ะมันน่าเบื่อ
อ่า <chuckles>
ก็เลย ลองแบบยับยับคุยกับ manager ดูว่าเฮ้ยขอ rotate งานได้ไหมแบบรู้สึกว่าทำอันนี้แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราก็มี skill set ที่แบบเราได้มาจากตอนเป็น house ระดับหนึ่งแล้วด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ซึ่ง manager เขาดีมากเลยครับเขามีทัศนคติที่ว่าเออเขาก็ชอบงาน
อือหือ
rotate เหมือนกัน
อ่า
ใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น ถ้าสมมติมันมีโอกาสที่สามารถไปได้แล้วเขาจะพยายามให้เราลอง rotate งานไปที่ต่างๆ ดูบ้าง ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าที่บอกว่า rotate เนี่ยคือเป็น rotate แค่ในโซนของตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้
อือหือ
rotate ไปในส่วนอื่นอย่างเช่นแบบไม่ได้ข้าม department อย่างเช่นทำ food อยู่ดีไปทำไลน์หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
โอ้ไม่ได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 ้แล้วเป็นยังไงแบบการไป work แบบรอบแรกกับการไป work รอบที่สองความรู้สึกมันต่างกันไหม
โอ้ต่างกันมากเลยพี่เพชรอย่างเช่นตอนแรกใช่ไหมครับที่บอกว่ามันค่อนข้าง introvert มากเลยงานที่ทำอ่ะเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบต้องทำกับตัวเองแข่งขันกับเวลา
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
จริง ๆ ที่แข่งขันกับเวลาเนี่ยเพราะว่าแข่งกับตัวเองเฉยๆนะไม่ได้มีใครมาบังคับให้แข่งเร็วเออก็แบบพยายามทำให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละวันอ่ะเขาก็จะมี
อ่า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  อือหือ
challenge ให้ทำแบบว่าใครเป็นแบบ
อือหือ
the best of the day อะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยบินเดี่ยวแล้ว
โอ้ เอ้ยบินเดี่ยวเลย
เพราะว่าคนอื่นจบมาแล้วก็ต้องบินเดี่ยวไปคนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
เออ ความมั่นใจมันมี <chuckles>
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบตัวเองอะต้องมากขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าแบบจะอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อือหือ อืม
รวมไปถึงการทำงานสวนสนุกเนี่ยจะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างแตกต่างจากงานแรกก็คืองาน housekeep เนาะอย่างงาน
อืม
housekeep เนี่ยมันจะค่อนข้างทำทุกอย่างเป็นเวลา timetable มากแบบ
อ่า
เริ่มแปดโมงจบสี่โมงอะไรเงี้ยแต่ว่างานสวนสนุกอะครับมีเงื่อนไขหลายอย่างในด้านของเวลาอย่างเช่น บางทีอาจจะเริ่มเที่ยงก็ได้ แต่ว่าคุณอาจจะจบ
อ่า
ขึ้นแบบดึกขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าชั่วโมงงานก็คือแบบจุกๆแน่น
อ๋อ สรุปง่ายๆก็คือตารางงานอะถ้าเป็นแบบใครชอบแบบ fix อะก็อาจจะเหมาะกับอุทยานถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอุ้ยเป็นสายแบบ
ๆใช่
flexible challenge ในแต่ละวันต่างกันไปก็จะเป็นสวนสนุก
ใช่ ก็จะเป็นสวนสนุกใช่แล้วครับ
อ่าเคยทำงานแบบสวนสนุกเลิกดึกสุดกี่โมงอะ
โหดึกสุดเหรอประมาณสี่ห้าทุ่มครับ
โห คือปิด park อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดึกมากช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเทศกาลด้วย
อ่า ก็คือแต่ถ้าเทียบถ้าเทียบเรื่องชั่วโมงงานสองที่ก็พอๆกันเลยถูกต้องไหม
พอๆกันใช่ครับ
ก็คือแบบกำลังดี work life balance เลิกงาน hiking
หลังเลิกงานก็ไป hiking อะไรเงี้ยไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่อุทยานนะครับมันจะอยู่บนเขาแบบบนเขาเลยแล้วเวลาลงเมืองเราลงมาในเมืองอาจจะยากจะค่อนข้างใช้เวลาประมาณแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ยนานมากก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรในเมืองส่วนมากก็จะ
เออ อืมอืมอืม อ่าฮะ โอ้ อืมอืม
spend time กับเพื่อนรวรวมไปถึงแบบตอนนั้นตั้งกฎกับตัวเองว่าแบบจะไม่ค่อยใช้โทรศัพท์ทำให้
อ่า social detox
ใช่ social detox มากๆทำให้ได้แบบอยู่กับเพื่อนได้อยู่แบบได้
เอาเลยหนึ่ง
hike ได้เที่ยวได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากๆเป็นประสบการณ์ที่แบบไม่สามารถหาได้อีกแล้วจากที่ไทยอ่ะ
เออแล้วถ้าเลิกงานสวนสนุกทำอะไร
อ่าถ้าเลิกงานสวนสนุกส่วนมากก็ต้องกลับมาทำอาหารก่อนเพราะว่า
อ่าอ๋อเพราะไม่มีข้าวเออ
ใช่ ใช่เพราะว่าสวนสนุกอาจจะไม่มีข้าวให้แต่ว่าหลายๆคนอ่ะแบบจากบาง
อ่ะฮะ
department เนี่ยเขาก็จะแบบมีข้าวเหลืออะไรเงี้ยก็จะเอามาแบ่งมาแชร์กันใช่
อ่า เออเลิศ
ทุกเย็นอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องแบบมาเจอกันแล้วก็ต้องมีเรื่องเล่าคนละเรื่องมานั่งนั่งเป็นวง
อ่า gathering เออ
ใช่แล้วเราต้องมีเรื่องเล่าแบบวันนี้ไปเจออะไรมาแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะพี่เพชรเพราะว่าเราสามารถเอาประสบการณ์ของเพื่อนอะมาใช้กับเราได้
อุ้ย อ่ะฮะ อือฮึ อ่าแบบเพื่อนบอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไปเจอลูกค้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้มา
เออลูกค้าแบบอยู่ดีก็มาวีนเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งที่แบบมันเป็นระบบของสวนสนุกหรือว่าแบบเขาเขาแบบไม่ได้เข้าใจเอง
อ่า แล้วเขาก็จะเล่าวิธีการจัดการให้เรา
ใช่แบบหนึ่งอย่างที่แบบช่วยมากๆคือวิธีการจัดการของเพื่อนเราสามารถเอามาใช้ได้
เออ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นแบบสวนสนุกก็จะเป็นสไตล์แบบเฮฮากับเพื่อนมากกว่าหลังจบ่งานแล้ว
ใช
day off คือพี่รู้เลยว่า day off อุทยานอะ hiking แน่นอน day off สวนสนุกมันต่างจากอุทยานยังไง
แน่นอน Day off สวนสนุกครับโดยความที่มันเป็นเมืองเนาะเราสามารถไปไหนก็ได้ไอ
อืม อ่ามันจะไม่ใช่แบบสามชั่วโมงลงเมืองละเออ
ใช่ สามชั่วโมงเนี่ยเราสามารถไปถึงดีซีได้
<laughs> สามชั่วโมง
อะไรแบบนี้
คือสามชั่วโมงอ่ะจาก Glacier ลงมาซูเปอร์นะแต่ถ้าสามชั่วโมงจาก
ใช่
Busch Gardens คือถึงวอชิงตันดีซี
ไปดีซีได้
เลิศ
สามารถเป็นไปได้ซึ่งทำได้จริงนะครับเพราะว่าเพราะว่าไปมาจริงๆไปดีซีมาจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้ยเลิศ โอ้โห
ใช่รวมถึงเที่ยวในเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากอย่างเช่น Colonial อะไรเงี้ยเป็นแบบ
อือหือ อืม
สถานที่ประวัติศาสตร์เนาะตั้งแต่สมัยสงครามที่แบบเขาเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็เขายังเก็บสภาพความเป็นเมืองเก่าของเขาไว้อยู่ในปัจจุบันก็ใครที่สนใจเมืองอย่างเงี้ยก็สามารถไปดูได้
อืม อ่า อืม เออแล้วก็ท่องเที่ยว Busch Gardens เนี่ยการเดินทางสะดวกมากถูกไหม
การเดินทางสะดวกมากๆพี่เพชรมันจะมี bus ที่แบบวนรอบเมืองครับซึ่งทุก
อืม
stop ของเขาอะจะไปที่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นแบบ Walmart Marshall อะไรอ้ย่างเงี้ยซึ่งการเดินทางราคาถูกมากถ้าสมมติว่าเราเดินทางรอบเดียวอะจะเป็นหนึ่งดอลแต่ถ้าสมมติว่าไปกลับเนี้ยก็สองดอลแล้ว
อ่า โอ อ่า อ่ะ
แต่มันมีบุฟเฟ่ต์พี่เพชร
เอามีบุฟเฟ่ต์ด้วยเหรอยังไงสิ
มีบุฟเฟ่ต์แบบ สามดอลไปได้ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ไหนก็ได้
เฮ้
สุดยอดมากทุกคนก็จะแบบซื้อสามดอลสามดอลแล้วก็ไปแบบรอบเดียวอะไรเงี้ยไปยาวๆ
ย เออ
ใช่ครับ
แล้วถ้า day off เราเข้าไปเล่นสวนสนุกได้ปะ
ได้ครับ
เล่นฟรีไหม
เล่นฟรีเลย เพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับพนักงานทุกคน
โอ้โห อา
ใช่มันจะมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันก็คือ Water Country เนาะกับ
อืม
Busch Garden Water Country เนี่ยจะเน้นเป็นสวนน้ำมากกว่า
อือหือ
ซึ่งเราสามารถเข้าเล่นได้ทั้งสองสวนเลย เราสามารถใช้แค่บัตรพนักงานเท่านั้น
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่ากิจกรรมเนี่ย interactive เยอะมาก
แน่น ๆ ทั้งวันอ่ะ
แล้วพี่เห็นใน Story ไอ จี นอกจากน้องบอสจะไป ดี ซี ได้แล้ว น้องบอสยังไปฟลอริดาได้ด้วยถูกไหม
ใช่
<laughs> อันนี้คือแบบตอนไป Busch Gardens ถูกไหมที่ไปเที่ยวอ่าก็คือได้เก็บฟลอริดาด้วย
ไป Busch Garden นะครับผม ใช่ คือจริงๆ ไปหลายที่มาก มีฟลอริดานิวเจอร์ซีย์
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
ดีซีเนาะที่เราไปนอร์ทแคโร
เออ เออคือเยอะมาก
โอ้โหแน่นๆ มากๆ เพราะว่าบอสวางแผนตั้งแต่แรก ๆ แล้วครับว่า เอ้ย
อืม
ในเดือนสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเที่ยวมากเท่ากับคนอื่นขนาดนั้นพอเราต้องกลับมาเรียนก็เลยวางแผนว่า
พอเราต้องกลับมาเรียนเออ
เอ้ย เดือนสุดท้ายงั้นถ้าแบบมี day off อะไรเงี้ย พยายามขอให้มันได้ สองถึงสาม วันแล้วเราเอาเวลานั้นอะไปเที่ยวดีกว่า
อ่า อ่านิวเจอร์ซีย์ไปไหนอะ
นิวเจอร์ซีย์คือไปสวนสนุกที่แบบมี condition มีเงื่อนไขว่าแบบไม่สามารถไปได้เนาะ
อ๋อ มันคือสวนสนุกแรกที่ตอนแรกน้องบอสจะเลือกถูกป่ะอาคืออะไรครับ
ใช่คือสวนสนุกแรกที่อยากไป่ก็คือ Morris Pier ครับ
<laughs>
<laughs> คุณคนว่าคนแถวนี้
คนคน คุณคุณนะ
เคยไปทำงาน
เอ๊ะถ้าใครอยากรู้นะคะว่า Morris Pier เป็นยังไงก็ไปดูน้องอยากเล่าพี่อยากแชร์ อี พี Morris Pier ได้นะคะ
สามารถไปดูได้ครับ เป็น
เออ
สวนสนุกที่สวยมาก ใครสนใจสวนสนุกแบบบอร์ดวอล์กอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือก
อืม
Morris Pier ได้เก็บไว้เป็นตัวเลือกได้
ใช่ ถูกต้องนะคะ ถ้า Morris Pier ก็จะเป็นสวนสนุกที่พี่เพชรไป work มาเนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีใจมากที่น้องได้ไปเยี่ยมมาแล้วด้วย
สวยมาก สวยมากจริง
สวยมากจริงๆ ก็ถือว่าเราได้ไปทั้งแบบสวนสนุกแบบบอร์ดวอล์กด้วยสวนสนุกแบบที่เป็น
ๆใช่ครับ
theme park ระดับโลกอีก
theme park ใช่
โอ้โห บอสใช้ชีวิตคุ้มไปปะเนี่ย
แล้วก็มีแวะดิสนีย์ด้วยนะ
แวะดิสนีย์ด้วยเหรอ
แวะไปดิสนีย์มาแป๊บหนึ่ง
ดิสนีย์เวิลด์
ดิสนีย์เวิลด์ครับฟลอริดา
อ๋อ
ช่วงที่ไปฟลอริดาด้วย
ก็คือตอนฟลอริดานี่คือตอนที่แบบ day off ของ Busch Garden ถูกไหม
ใช่ ขอเพิ่มประมาณหนึ่งวันอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดิสนีย์เวิลด์
อ่า แล้วเราเข้า SeaWorld ฟรีด้วยปะ
เข้า SeaWorld ฟรีครับ จริงๆ เราสามารถเข้าทุกสวนสนุกของ SeaWorld ฟรีได้หมดเลย
โอ้สวัสดิการ Busch Garden นะคะอัน่นี้ฝั่งเที่ยวตอนอยู่เวอร์จิเนียเนี่ยมันดูหลากหลายแบบแบบ
ใช
energy energy คือทุกอย่างคือแบบมีแบบแสงสีเสียงเต็มไปหมดเลยเนาะทีนี้ถ้าตอนที่อยู่
ใช่ครับ
Glacier อะน้องบอสได้เที่ยวอะไรเยอะไหมเพราะว่ามันเป็น work ปีแรกของบอสด้วย
ใช่ ด้วยความที่เป็น work ปีแรกเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้plan ที่ท่องเที่ยวมากขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าเคยไปเที่ยวหลายๆแลนด์มาร์คของอเมริกามาแล้วใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่า
อ่าเพราะเราก็เคยไปแลกเปลี่ยนมาก่อนเนาะอืม
Glacier ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเหมือนกัน
คือเราอยากจะ spending time ทั้งหมดที่เรามีกับ Glacier
ใช่ กับ Glacier เพราะว่ารู้สึกเพราะตอนไปตอนแรกอะเรารู้ว่าแบบมันมีหลาย
เออ
route มากพี่เพชรแบบสิบกว่า
อือหือ
route อะซึ่ง
หมายถึงบน Glacier นะโอ้โห
บน Glacier คือเยอะมากๆแล้วแบบบาง route คือเดินทั้งวันเลยอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าแค่เก็บบน
อ่าฮะ อ่า
route ของบน Glacier ก็คือแบบหมดหมด
อิ่มหนำสำราญเออ
ใช่ ครบทุกอย่างหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อือหือโหแล้วบนนั้นก็คือถือว่าบอสเก็บเกลี้ยงเลยวะ
ใช่เก็บเที่ที่เป็น on trail นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
on trail ก็คือแบบเวลาเรามันมีเส้นทางให้เดินแบบ off trail ก็คือการแบบไต่ขึ้นไปเลยโดยที่แบบไม่มีเส้นทางอะไร
อืม อ๋อโอ้งั้น on trail เถอะเนาะเราเป็นมือใหม่ <laughs> เออ
ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ off trail เท่าไหร่ใช่แต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถไปลองดูได้
เอ อ ซึ่งสับในในมุมของคนอเมริกา แค่จะไป Glacier ก็ยากแล้วถูกปะใช่ไหมแต่เราอะโอ้โหเราได้ไป
ก็ยากแล้วใช่ครับผม
Glacier แบบใช้ชีวิตอยู่ในนั้นสามเดือนเต็ม
ใช่สามเดือนเต็มๆแล้วแบบทำงานได้เงินอีก
คุ้มแล้วแหละ เออ โห เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าประสบการณ์น้องบอสอะคือครั้งแรกอะก็คือเก็บธรรมชาติแบบจัดเต็ม พอปีที่สองเนี่ยก็คือเอาโอ้โหสวนสนุกเมืองสุดๆ
สวนสนุกเมืองสุด
ต้องใช้บอกใช้คำว่า Busch นี่เหมาะกับคนชอบเที่ยว
ๆใช่ครับ
Glacier เหมาะกับคนชอบประจนภัย
ใช่คนละแนวแต่ว่าบอสชอบทั้งคู่
อ่า เอ้
เออ
ย ซึ่งจริงๆ น้องบอสสมัครกลับมาปีที่ สาม ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปไหนก็ให้ไปรอติดตามน้องบอสอีกทีหนึ่ง
รอติดตามกันปีหน้าครับ
แล้วในบรรดาแบบในทุกปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราไป work มาสองครั้งเนาะเพื่อนต่างชาติเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
<laughs> ครับ เพื่อนต่างชาติ Glacier อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีเด็กอเมริกาเยอะ
อืม อ่ะ Glacier จะเน้นไปทางคนอเมริกาที่เป็นอเมริกาจริงๆอ่า
คนอเมริกาใช่แล้วก็ส่วน Busch อะครับมันจะเป็นเน้นเด็ก international เยอะมากๆแบบเด็กเจ
อ้าวอ่าฮะ
วัน อะไรเงี้ยโดยที่ด้วยที่ความว่า Busch อะมันเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากรวมถึงมันมี
อ่าฮะ
Water Country อีกที่แบบก็ใหญ่เหมือนกันเออเขาก็เลยรับเด็กต่างชาติเยอะมาก
ใหญ่กว่าเดิม อ่าแสดงว่ารอบแรกได้เพื่อนอเมริกาเยอะมากส่วนรอบสองกลายเป็นเพื่อนต่างประเทศ
ๆใช่ครับ
เป็น feel แบบเพื่อนต่างชาติจากรอบโลกโอ้โห
ต่างชาติมากๆ
คือฟังมาทั้งหมดทั้งเรื่องเที่ยวเอยเพื่อนเอยวิวเอยกิจกรรมเอยเลือกไม่ถูกนะ
อืม มันเลือกไม่ได้เนาะสองที่
พี่เลือกไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถ้าพี่เป็นเด็กเนี่ย พี่มานั่งฟังเทปเนี่ยคือพี่จะรู้สึกแล้วว่าตายแล้วเลือกอะไรดีพี่ถามบอสนิดนึง
อืม
ตอนนั้นบอสใช้อะไรเป็น goal ในการเลือกสองงานนี้แบบจากตัวบอสเอง
อ่ะอย่างปีแรกใช่ไหมครับปีแรกบอลเลือกว่าอะไรก็ได้ที่ต่างจากไทยมากที่สุดแล้วก็พยายามเก็บสิ่งนั้นนะให้แบบหมายถึงว่าพยายามทำกิจกรรม
อือฮึ
activity บนนั้นนะให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นครั้งเดียวในชีวิตอะเราคงไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่บ่อยๆอะ
อ่าฮะ อ่า
ครั้งเดียวที่เราได้ไปอะก็ทำให้มันคุ้มค่ามากที่สุด
เออ อ่ะแล้วสำหรับครั้งที่สองล่ะคะ
ใช่ครับ ส่วนครั้งที่สองเนาะก็เลือกตามความชอบของตัวเองแหละแล้วก็รู้สึกว่าครั้งแรกที่เราได้แบบ feedback มาว่าเออเราสามารถทำได้นะมันไม่ได้ยากเกินความสามารถเราขนาดนั้นครั้งที่สองก็อยากลองทำให้มันได้ดีขึ้นแล้วก็ลองทดสอบความสามารถตัวเองว่าเออมันจะไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ อ่ามีเทคนิคอะไรแบบอยากบอกน้องๆเวลาเลือกไหมแบบพี่เชื่อว่าน้องหลายคนแบบน่าจะแบบเพราะเขาไม่เคยเห็นอเมริกาเนาะเขาน่าจะอยากได้เทคนิคจากเรา
ใช่ อาโอเคได้เลยอย่างหลายๆคนเนาะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะไปที่ไหนดีคิดว่า
อืม
อีกหนึ่งเทคนิคเนาะในการเลือกก็คือลองตั้ง goal ของตัวเองก่อนว่า goal ของเราในการไปอเมริกาครั้งเนี้ยมันคืออะไรตีความคุ้มค่าให้มันแตกก่อนว่าเออความคุ้มค่าของเราจริงๆอะมันคืออะไรมันคือตัวเงินหรือเปล่าหรือว่าการไปท่องเที่ยวหรือว่าการแค่แบบได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองตีความของคำว่าคุ้มค่าของตัวเองให้แบบ
อืม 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 อืม
ให้มันเข้าใจของตัวเองก่อน
ใช่ คือเราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนเนาะทุกรีวิวอ่ะมันมีทั้งดีและไม่ดี
ใช่ครับ ใช่
หรือว่า happy แต่ละคน อย่างบอส
ไม่เหมือนกัน
happy ปีแรก happy บอสก็คือ happy ในการแบบ explore โหได้
ได้หายได้อะไรอืม
hike ได้ explore อเมริกา happy ปีสองคือการอยู่กับเพื่อน
ใช่ครับ
entertain ไปเมืองไป landmark ไปอะไรซึ่งมันก็คือ
ใช่
happy แต่ happy คนละแบบ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน
ใช่
based on แบบ
ใช่ซึ่ง
ความต้องการเนาะ
goal แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกใช่
เออใช่แบบทำงานบ้านกับตัวเองมาก่อนแล้วรับรองว่าน้องจะเจอไม่มีงานไหน perfect งานที่ perfect คืองานที่มันตรงกับน้องที่สุดแล้วกันใช้คำนี้
ถูกต้องครับ แล้วก็ถ้าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเนาะก็ทักมาหาพี่ โอ อี จีได้เลย
เออ ถูก เพราะเราโทรคุยกันเยอะ
ใช่ครับผม
เออเนาะเพราะมีอะไรก็แบบทักมาคุยกันก่อนได้ เพราะอย่างที่บอกไปเนาะว่างานที่มันดีจริงๆอ่ะมันคืองานที่เหมาะและน้องจะอยู่กับมันได้สามเดือนจริง
ใช่ ยิ่งเรารู้ข้อจำกัดของตัวเองมากขึ้นอะเราจะยิ่งสามารถ scope งานของเราได้ชัดเจนขึ้นด้วย
ๆใช่ใช่เราก็หวังว่าเทปนี้มันจะเป็นแบบอะไรที่
ตัวช่วยเล็กๆน้อย
ตัวช่วยเล็กๆน้อยๆให้น้องๆแล้วกันนะคะบอสเนี่ยเป็นนิยามของคำว่าคุ้มในคุ้มในคุ้มในคุ้ม คุ้มแล้วคุ้มอีก
ๆใช้ทุกปีให้คุ้มค่า
ใช้ทุกปีให้คุ้มค่าเพราะว่าอยู่กับ OEG มาตั้งแต่คืออยู่มาตั้งแต่ม
High school ใช่ตั้งแต่มปลายครับ
มปลายเนาะ แล้วก็เข้ามาอยู่กับ OEG ตั้งแต่ปีหนึ่งก็คือ
ใช
work ปีแรกสองพันยี่สิบ
่ ใช่ ยี่สิบสาม
สาม เป็นปีแรกของน้องบอส ต้องถามว่าแบบเฮ้ยเราใช้บริการ OEG มาบ่อยขนาดเนี้ยทำไมถึงเลือกยังใช้ OEG ซ้ำๆ
อา
เรื่อยๆอยู่อ่ย่างนี้คะ
อย่างแรกเนาะก็ต้องไว้ใจ OEG อยู่แล้วเพราะ
เออ
OEG เป็นเป็นโครงการคือไปถามเพื่อนมาเฮ้ยมีโครงการแลกเปลี่ยนไหนน่าสนใจบ้างเพื่อนก็บอก OEG เลย
เอ
เพราะ
้
OEG เนี่ยเป็นตัวท็อป
ย เอ้ยเขินนะเนี่ยมานั่งฟังอย่างเงี้ยจริงๆเออ
เขาพูดอย่างนี้เลยอัน เขาพูดอย่างนี้จริงๆว่าแบบ OEG เป็นตัวท็อปเลยนะของการไปต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดเลยตั้งแต่ไป
อือหือ อือหือ
high school แล้ว
อุ้ ยพี่ไฮสคูลมาฟังร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆที่ไม่ว่าจะเป็น high school หรือว่าเอ่อ work and travel เนี่ยพี่ๆเขา
อืม
friendly มาก อยากคุยอะไรกับพี่เขาเนี่ยก็คือคุยได้เลยรวมไปถึงแบบ
อืม
ปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราอยากได้จากโครงการอะไรเงี้ยเราสามารถบอกพี่เขาตรงๆได้เลย
ใช
รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือพี่เขามีคนมีความ
่
real มากๆ อย่างเช่น บางอย่างที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ยพี่เขาจะบอกโอเคลูกทำได้แต่บางอย่างที่แบบมันเกินขีดจำกัดจริง
อืม
ๆ หรือว่าแบบพอเราพยายามจะทำอ่ะแล้วมันเกิดความลำบากกับเรา พี่เขาก็จะบอกเราตรงๆว่า
ใช
อันนี้มันไม่เหมาะส่มลูกพี่ว่าเราเปลี่ยนอันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆเพราะว่าตั้งแต่น้องบอสเรื่องงานเนาะเราก็มีการคุยกันมาตลอดว่าแบบอันนี้ไปอันนี้ดีไหมไปอีกอันนึงดีไหมว่าเอาจริงๆแบบอย่างที่บอกไปว่าพี่เพชรก็มาจากมอเล่เนาะถ้าถามว่าอยากให้บอสไปมอเล่ไหมตอนนั้นน่ะอยากให้ไปอยู่แล้วแต่ด้วย condition ของแบบ
ใช่ ใช่ เวลา
เวลาเราก็ต้องบอกน้องตรงๆว่าแบบเฮ้ยบอสพี่อยากให้ไปแต่มันไม่ได้เออใช่
มันอืม ใช่ก็เสียดายแต่ก็แบบพยายามหาวิธีอื่นแทนเนาะอย่างเช่น
ก็ยังหาทางกลับไปได้นะ
ไปเที่ยว
<laughs> ก็ยังหาทางกลับไปได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องบอ่กเลยว่าแบบมีอะไรเราคุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วเนาะปกติแบบขนาดบอสแบบจบโครงการเราบอสเว้นไปปีนึงก่อนที่จะกลับมาอีกรอบนึงอะตอนบอสที่บอสเว้นอะบอสมาออฟฟิศบ่อยมาก
<laughs> ใช ใช่ครับ ใช่ก็แวะแวะมาหาเรื่อยๆแล้วก็แบบมาช่วยงานเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเจอพี่กันบ่อยๆ
เออ once OEG always OEG จริงๆคนนี้เออแล้วทีนี้แบบอยากบอกอะไรกับแบบน้องๆที่แบบยังลังเลอยู่ไหม
always OEG ไม่ต้องลังเลครับไปไปไปเท่านั้นใครลังเลไปใครไม่ลังเลไปใครกำลังเลือกอยู่ไปเท่านั้น
เออ ต้องบอกเลยว่าเราโอ้
ใช่คือถ้ามีโอกาสครับรู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตอะที่แบบเราไม่ได้ไปอเมริกากันง่ายๆอะแบบวีซ่ามันก็ไม่ได้สัมผัสง่ายๆอยู่แล้วอะ
เออ อืม เออถูก
แล้วยิ่งแบบโตไปก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีโอกาสอีกอะไรเงี้ยครั้งนี้มันเป็นโอกาสถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่สามารถไปได้ครับก็อยากให้ทุกคนไปแล้วก็แบบใช้ชีวิตให้เต็มที่ที่นู่น
เนาะ เออรู้สึกว่า work มันเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆไหมในฐานะแบบ
ใช่
even you เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก็จริงอะ
ใช่
คิดว่า work มันเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆไหม
เปลี่ยนมากๆครับอย่างแลกเปลี่ยนเนาะมันก็จะได้ skill set หนึ่งมาแต่ว่าพอไป work เนี่ยมันก็จะเป็นอีก career path หนึ่งมันก็จะเป็นงานแบบการทำงานกับคน communication skill อะไรแบบมันก็จะได้ได้ทักษะใหม่ๆมาที่แบบเออไปโรงเรียนอ่ะมันก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เออโหวันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ สุดจริงสำหรับคนนี้เนาะมีช่องทางการติดต่อไหมคะ ถ้าเกิดใครอยากติดตามน้องบอสเออใครอยากติดตามน้องบอสเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้
อ่า ก็ ทาง ไอ จี แล้วก็ TikTok เนาะ Boss Center ครับ B O S S A N T E R underscore ครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม
อืม
โอ อี จี ด้วยเช่นกัน <laughs> จะได้มาโผล่แวบๆบ่อย
โอ้ ยขอบคุณมากนะคะทุกคนโอเค เออ ก็แบบสามารถ follow แบบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe OEG ทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่เพชรและ
ๆ น้องบอสครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ